สวัสดีวันนี้ครับวันนี้จะมีสาวสวยวัยน่ารักนะครับ น้องเขาจะมาทำอะไรครับ สัมภาษณ์น้องเขาดูหน่อยครับ น้องอะไรนะครับ
เค้กค่ะ
จะมาทำอะไรคนสวย
มาเจาะสะดือค่ะ
เจาะสะดือทำไมถึงอยากเจาะสะดือครับ
มันสวยค่ะ
มันสวยชอบเนาะส่วนตัวนะครับ ผมครับเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้านนะครับ น้องเขาบอกโอเคครับเข้าใจง่ายๆแล้วเนี่ยครับก่อนเจาะน้องครับเนี่ยครับนี่ครับครับสะดือยิ้มเลยครับน้องเขายิ้มมาเลยครับ มาดูกันผมจะเจาะให้น้องเขาสวยเหมือนคนใส่หรือเปล่าครับเขาจะใส่เป็นลายหัวใจด้วยครับ ตอนนี้เขากำลังมีหัวใจด้วยครับ เนี่ย มาชมกันดูจ้าคนสวยเจาะสะดือ เงยหน้าขึ้นนะครับยืนตรงๆนะโอเคโอเคครับพร้อมแล้วนะครับ เห็นนะจ๊ะ เห็นนะ ชิวๆเลยครับน้องเขาคนนี้ไม่ธรรมดา ธรรมดาเลยจ้า มายืนหันหน้ามานิดนึงนะครับยืนตรงนะครับผม มาดูครับ มาดูกันใกล้ๆว่าสวยแค่ไหนครับเนี่ยครับ นี่ครับเป็นลายหัวใจครับน้องก็ใส่ครับปิดสะดือน้องเขาพอดีเลยครับ ลงตัวมากๆเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับดูกันใกล้ๆเลยครับ สวยมากๆเลยครับ นี่ครับ สัมภาษณ์คนสวยหน่อยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเจาะสะดือครั้งแรกฮะ ชิวๆเลยครับ โอเคครับ คนสวยเราไม่ธรรมดาโอเคครับขอบคุณน้องอะไรนะ เค้กมากๆเลยครับที่วางใจใช้บริการโอเคจ้าคนสวยโอเคครับผมครับ